สวัสดีค่ะ พบกับคุณ Kru Piyaporn เช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บทที่ 1 จำนวนนับไม่เกิน 100,000 เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยได้ค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราทราบจุดประสงค์การเรียนรู้แล้ว นักเรียนพร้อมหรือยังคะ คุณครูพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาต่อเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้การเรียงลำดับจำนวนของเราจะเป็นการเรียงลำดับจำนวน 3 ถึง 4 จำนวน แต่ในวันนี้คุณครูจะเพิ่มระดับความเข้มข้นขึ้นนะคะ เป็น 5 จำนวนค่ะ มาดูตัวเลขที่จะให้พิจารณากันวันนี้นะคะ ตัวเลขแรกเลย 80,078 นะคะ ตัวเลขถัดมาเลขอะไรคะ 67,355 นะคะ ตามด้วย 6,819 67,957 และตัวเลขสุดท้ายตัวเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะ 100,000 นั่นเองนะคะ 100,000 เป็นจำนวน 6 หลักนะคะ ส่วน 80,000 60,000 60,000 เป็นจำนวนกี่หลักคะ เก่งมากค่ะ เป็นจำนวน 5 หลัก และ 6,819 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 4 หลักนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทราบได้หรือยังคะว่าจำนวนไหนมากที่สุดจำนวนไหนน้อยที่สุด เก่งมากค่ะ 100,000 มากที่สุดนะคะจำนวน 100,000 จะมากที่สุด ส่วน 6,000 6,000 เป็นยังไงคะ 6,000 ก็น้อยที่สุดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวเลขตัวแรกและก็ตัวสุดท้ายและตัวแรกก็คือ 100,000 ใช่ไหมคะที่คุณครูทำไฮไลท์สีชมพู แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ 6,819 นั่นเองค่ะมาดูขั้นต่อไปนะคะ เมื่อเราได้จำนวนแรกและจำนวนสุดท้ายแล้ว ก็เหลือ 3จำนวนที่เราจะต้องพิจารณาต่อนั่นก็คือ 80,078 67,355 และ 67,957 นั่นเองค่ะ ทั้ง 3จำนวนเป็นจำนวน 5 หลักนะคะ หลักที่อยู่ทางซ้ายสุดนั่นก็คือหลักหมื่น เพราะฉะนั้นเราจะมาพิจารณาที่หลักหมื่นกันทั้ง 3 ตัวเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ 8 ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 80,000 6 ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 60,000 และ 6 ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 60,000 เช่นเดียวกันค่ะ ตัวเลข 5 หลัก 3 จำนวนนี้จำนวนใดมากที่สุดคะ เก่งมากค่ะ 80,078 มากที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เอา 80,078 มาเขียนต่อจากตัวเลขที่มากที่สุดที่เราได้ทำไปในตอนขั้นแรกนะคะ นั่นก็คือเขียนต่อจาก 100,000 เลยนะคะ ตอนนี้เราเหลือตัวเลขที่ต้องพิจารณาอีกกี่ตัวคะ 2 ตัว เราเหลือตัวเลขที่จะต้องพิจารณาอีกกี่ตัวคะ ถูกต้องค่ะ 2 ตัวนั่นเองนะคะ นั่นก็คือตัวเลข 67,355 และ 67,957 นะคะ เรามาพิจารณาเลขโดดที่อยู่ซ้ายมือสุดนะคะ ทั้ง2จำนวนเลยนะคะ ก็คือเลขอะไรคะ เลข 6 นะคะ มีค่าเท่ากับ 60,000 เท่ากันเลยนะคะ พอถ้าเกิดตัวเลขมันเท่ากัน แล้วก็ขยับมาดูที่หลักพันใช่ไหมคะ 7 อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 7,000 เท่ากัน เราจึงมาพิจารณาเลขโดดตัวถัดมานั่นก็คือหลักอะไรคะ หลักร้อยนั่นก็คือเลข 3 กับเลข 9มาดูค่ะ 3 ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 300 และ 9 ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 900 นะคะ จะได้ว่า 67,957 มากกว่า 67,355 นั่นเองค่ะ เราก็จะเอาตัวเลขที่มากที่สุดก็คือตัวเลข 67,957 มาเติมต่อจากตัวเลขที่เราได้ทำไว้ในขั้นที่ 2 เมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็เอา 67,355 เขียนต่อมา แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การเรียงลำดับจำนวน 5 จำนวนของเราค่ะ
หลังจากชมคลิปการสอนแล้ว นักเรียนอย่าลืมทบทวนเนื้อหาวิชาที่เรียนไป และทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย